Traveling to Numbani. Prepare to attack.
สวัสดีฮะพบกับยัสกาเลตวากันอีกครั้งนะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กันกับเกม Overwatch กันอีกแล้วเนาะ แล้ววันนี้นะคุณผู้ชมก็อยู่กับน้องคนหนึ่งด้วยที่เป็น เอฟ ซี ยะเลยเนาะ ชื่อน้องอะไรนะ
นนท์ครับ
อ่ะ โอเค น้องนนท์นะ ชื่อในเกมชื่ออะไรน่ะ ไฟอะไรอะ
ไปช็อตเกมเมอร์
อ๋อไฟช็อต
ไปช็อตเกมเมอร์
อ๋อ
ไปช็อตเอ้ยไม่ใช่
ไฟช็อต <laughs> เล่นตัวอะไรดีเนี่ย
อืมเจอแบบเสียง
อยากเล่นอะไร อยากเล่นอะไรแปลกๆอ่ะ จังแรดดีไหม แปลกๆ
ได้นะ
แม็กคีดีกว่า เออ <laughs>
นี่เลยเหรอ
เออ แม็กคีอะไรแบบ เป็นตัวหนึ่งที่แบบ ยังไงล่ะ เล่นยากอยู่นะ แต่ก็หนุกเดี๋ยวอะลองดู เล่นตัวแปลกๆดู เผื่อ work มันจะไม่มี heal เลยนะ
Tiens, it looks like
มันจะเล่นอันนาให้ดี เล่นอะไรดีตอนนี้ เล่นนี้ดีกว่า ลูซิโอดีกว่ามา ทีไม่มี heal ดีกว่า
ไม่ได้เลย
เอา ลูซิโอดีกว่า นี่เพิ่งเวลสี่ร้อยเลยน่ะ
ใช่ผมต้องสี่
ป่ะป่ะ
สองร้อยเลย
ต้องชนะ ต้องชนะ
เออมันเล่นเหมย
โอเค
ก็ดี
เหมือนก็ดีนะ
ก็ดีนะ
เฮ้ยเฮ้ยจังไรข้างบน
เอ้ยมันเล่นจังไรโอ้โหสแปมเดี๋ยวผมตี
มามามา โอ้ ตาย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 
มันจะตายแล้ว
เฮ้ย ฟาร่าลองฟาร่า กำลังไปฮิวกำลังไปฮิวแป๊บนึง โอ้ย ตายก่อน
เกิดอะไรฮะน่ะ หรือว่า
ไล่ฆ่า เออ มา
โอ้โห
มีหอยลายมาเนี่ย โอเค
หายได้
<laughs> หอยลายไง ปะปะปะตานั้น
โอ้ยอะไรฮะ
โอ้ย ตาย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 
โรฮอกโรฮอก
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไป
มีตัวอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ยดีมันไม่มีแบบ
เออเซนเซนกับเมอร์ซี่เซนกับเมอร์ซี่พี่
เออ ระวังระวัง เดี๋ยวฮิวให้
โอ้ยเซนเนี่ย
เซนยาตะก่อน เซนยาตะก่อน เซนยาตะมันมันมันฆ่าได้อ่ะเออเกเรียบร้อยโหแจ่มแมว
โอเคเอาคาได้แล้ว ฟาร่าพี่ฟาร่าโอ้โหเซนนั่งครับ
โอ้ยแทงเราไปไหน แทงเราแม่งก็พุ่งไปโคตรไกลอ่ะ โอ้ยฟาร่ายิงไม่โดนเลยว่ะ
ดีว่าดีว่า
แทงแบบ เออแหละ
โอ้ยฟาร่า
หลบก่อนหลบก่อนไหม
โอ้
ระวังลองฟาร่าไล่ยิง ฟาร่าตายยัง
ตายแล้วพี่อ๋อ
ตายเหรอ
ฟาร่าตายแล้วพี่
โหเมื่อกี้แบบ
เฮ้ยรถฮอกรถฮอกโอเคไปห้าไป
ไลฮาร์ดอะแบบ ไลฮาร์ดต้องบุกเกินวะ
อ้าวเฮ้ยโซเจอร์มาพี่
มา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  และ เออ
อ้าว
ตายไป
ไปแล้วเหรออุ้ยรถฮอกก็ดีว่าเอ้ยเอ้ย
จบละ เฮ้ยไลฮาร์ดเราแม่งแบบ <laughs> ไปใหญ่เลยอะ
ไปไหนของมันไม่รู้พี่
เฮ้ยมันชุบป่ะมันชุบ
หายไปอีกแล้วเนี่ย พี่ผมดีแล้ว
เว้ย กรรมฐานกรรมฐาน กลับมาที่รถ
เขาเจอหลัง
เออ
ตาย อู้ easy เลย
วิไลฮาร์ดเราแบบ ไปแล้วไปไกลแล้ว
ไปไหนอะพี่โอ้โหตายละ
<laughs> ไลฮาร์ดนี่แบบบุกมากอ่ะ สุดๆ
เต็มเต็มเต็ม
โอ้ยตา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 ย
ว่า
อุ้ยเลือบดิด
โอ้ยพี่เดี๋ยว
โอ้ย
อ้อ
ตายไหม
รอดรอดรอด โอ้โหเหมือนลูซิโอ้ดีมากเลย
มามามา
มาแล้วเมอร์ซี่มาแล้ว เดี๋ยวนะฮะรอ
ฟาร่าอีกแล้ว
โอ้โหโอ้ยเลยครับ
ไลฮาร์ดแจ่มแมวอ่ะ อันตีก่อนเดี๋ยวเอาไลฮาร์ดไม่โดน
ไป
<laughs> เอาโดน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  ไลฮาร์ดใกล้ตายอ่ะ
เต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยระวังรถฮอกดึงนะ เมอร์ซี่เหรอ
ดูสิโอ้โหข้ามไม่ได้เหรอวะดาบไม่ถึง
เออเมอร์ซี่แม่งหลบเก่งอ่ะ
โอ้ยมีละ โอ้ดีว่ามา
ดีว่าบ้างบุก มาเหรอมาเหรอเออ
ตาย
รถฮอกระวังรถฮอก
ผมหนึ่งหนึ่งเลยโอ้ยโดนดึง
ฆ่ามันฆ่ามัน เออ
โอเค
กลัวที่ไหนล่ะ แค่รถฮอก
โอ้
โอ้ยแล้วบุกเร็วกันมากอ่ะ
พี่ใช่ค่ะใช่ใช่พี่
โอ้ตาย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 
โหดมาก
ไลฮาร์ดเราโหดมากอ่ะ เป็นแท้งที่แบบว่าสายบุก
น่าจะ easy win เลย
เออน่าจะ easy อยู่ เก็บก่อนเก็บก่อน
แล้วที่เปลี่ยนตัวพี่ อ้าวตาย
มันเอาวัชชั่นมา ระวังนะสะท้อนกลับแม่งเลย <laughs>
เดี๋ยวผมเตรียมตัว โอเคตาย
ตายแล้วโอ้โหย มันดับเดอะบีทละ
เอา ตัวไปดีเลย
ระวังโซเยอร์อันตีนะ
อุ้ย
บุกมากอ่ะ
อะไรพี่ทำไม
เมอร์ซี่เมอร์ซี่ เมอร์ซี่ชุบว่ะ
โอ้โห เลย
ลองฟาร่าอันติลองฟาร่าอันติ
พี่จับมัน
ยิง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  นั่นแหละนั่นแหละเอาเลยเออนั่นแหละ
โอ้โห
โอ้ยโอ้โห
ฟันทุกบอกคิด ผมโอ้ เฮ้ย
ฆ่าได้กี่ตัว
ตอนนี้เลยครับแบบเฮ้ย
ห้าตัวปะ
ผมผมยี่สิบ
โห
โอ้โหทีมคิวเฮ้ยเลยฮาร์ดแบบ
แบบ แต่ฮาร์ดแม่งจังหวะดีอะเนาะ
โหดไปไหนอะ
เอายีได้ <laughs> ท็อปจอยแม่งมันวางป้อมบนรถไง
เขาไปจอนได้ ผมอุตส่าห์ขอชม
เออ โหย
เนี่ยดูแลฮาร์ดอะ
ไหนดูสิ
ของมัน อ่ะ
อืม
โถกระขาบ
โห
โอ้
ก็จะช่วยกันยิงอะเนาะตอนนั้น
ทันอยู่
มาคุณผู้ชมมันฝ่าย defense มั่ง เอาตัวอะไรดี เมอร์ซี่ไหม <laughs> ก็ดีนะ
พี่
เห็นเขาชุบกันแล้วแบบเอออยากชุบตามอะไรเงี้ย
ดี อ่ะโอ้มันไม่เล่นในฮาร์ดแล้วอ่ะพี่
เออว่ะ
ไม่
วินสตัน เขาจะถนัดสายแทงก็ได้นะเขาเล่นแต่แทงกันเนี่ย ป่ะประจำที่
Watching over you.
ตัวนี้เล่นเล่นเล่นอะไรอีกแล้วท็อปจอนอีกแล้ว
เหมือนเดิมจะเป็น
ท็อปจอนก็ดีนะแบบ ถ้ามาเล่นเกนจิมาก็สะท้อนยากอะ ป้อมท็อปจอนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ไง
Damage increased.
เจอทีมเดิมป่ะใช่ทีมเดิมไหมหุ้ยอันนั้นมันเวลเท่าไหร่อ่ะ
ใช่พี่อุ้ยมี
มีกรอบเงินด้วยอ่ะ
เจ็ดร้อยมั้งเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยเหรอพี่ว่าพันหนึ่งอะ
ร้อยใช่
<laughs> ใช่ป่ะ
ประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยเนี่ย
เหรอ
ผมลืมไปละ
อุ้ยอยากอยากได้อยาก
พันหนึ่งน่าจะขอบขอบทองใช่ป่าวะขอบทองใช่
ใช่ไหม
น่าใช่นะผม
เฮ้ยแม่งเท่ว่ะแบบเด่นนะเนาะ เห็นแล้วเด่นเลยอ่ะ
ขอบทองเท่กว่านี้อ่ะแต่มัน
เฮ้ยมันมันต้องถนัดเกนจิแน่นอนเลยมันตั้งชื่อว่าเกนจิเลยเห็นปะ ใช่ไหมเคนจิปะเคนจิเออ
เคนจิ
เคนจิ <laughs> ไม่ใช่เกนจินะเคนจิ โอ้ยทีมเราแบบบุกมากมาพี่เพิ่ม damage ให้มา จัดการจัดการ
วิตันกันเลย
ปรากฏว่าพี่ตายก่อนเนาะ
โอ้ยโอ้ยเต็มเลย
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยระวังระวัง
โอ้ยคิวหนึ่ง โอ้
โอ้ยพี่โดนว่ะโอ้โหแม่ง เฮ้ยฝั่งมันแบบ มันวิ่งมากระแทกพี่เลยอะวินสันอะ แบบ
วิตันหนไม่ไม่จะตาย
กระโดด
โอ้โหไม่ทันตันครับ
กลับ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 รถก่อนกลับรถก่อน
โอ้โห
กำลังตามไปโอ้โห
โอ้โห
ทีมเราแบบโดนยำเละเลย แล้วบุกไกลไปปะวะหรือไง <laughs> แม่งบุกถึงข้างหน้าเลยมาถึงมันโดนตุ๊บๆไม่เป็นไรยังมีแบบ
ตายมาค่ะ
เพื่อนเราอยู่สองสามคนเนาะ มาฮิวต่อ
ตันเกิดแล้ว
ฮิวปลาฮิวปลา
เขาพี่ย้อนนี่อ้าว
เออท็อปจอนนี่เป็นแท้งเหรอจ๊ะ
Back out there.
ไปไปไป
โอ้ยลิงมา
เฮ้ยลิงมา
My damage
เอาเลยเลยเลย
โอ้ย
upon you.
มากลับก่อนเลย
ท็อปจอนแม่งโคตรห้าวเฮ้ยระวังระวัง
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยพี่โดนว่ะ โอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเออเออ
โอ้โห ผมโดนดูด
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยพี่โดน ไม่มีใครช่วยพี่เลยอ่ะโอ้ย
พีเอฟเค พีเอฟเค
พี่เกือบฆ่ามันได้นะ นางเคนจิ แกบางอาจ
โอ้โหพี่ยอนโหดมากทีมเราอ่ะ
เหรอ
แอบเสีย
ตายไปยัง ตายไปรีบวิ่งรีบวิ่งนี่มันยึดได้แล้วมั้งอ่ะ
แล้วสองคนละ
เมื่อกี้ไม่ไม่มีใครสนใจตัวแม็กคีเลยอ่ะ
โอ้เฮ้ย
<laughs>
ไม่มีใครสนใจเรื่องโดนเลยอ่ะถอย
เฮ้ยระวังระวัง
Healer.
โอ้ตายแล้วอุ้ยโซเจอร์
โอ้ย มันเอาอันนั้นมา มันเอาอะไรวะซิมิต้ามาด้วยอ่ะ
ตัวไม่ตาย
โหยแม่งแบบมั่งมาแปลกว่ะ ที่มันมาแปลกอ่ะ โหยวิ่งไกลตอนเนี้ย
อ่า
<laughs> ไกลตอนนี้
พี่
มา โอ้ยลุ้นลุ้นลุ้นฮะ
teleport พี่ teleport พี่ teleport
อยู่ตรงไหนนะ
ผมโดน
ทีมเราไปไกลมากเลย
นี่ไงตรงนู้นตรงนู้นพี่ นี่ตรงนู้นเอา ไอ้ลิงมัน
โอ้ยนั่นไง teleport teleport เห็นปะ เออแหละเอาเลยเลย
โอ้โหคิดตัวเลย
เอาเลยพี่ยิงให้อยู่พี่ยิงให้อยู่เอาเลยเลยเลย
โอเค
โอ้ยมันดับระบีดว่ะ
โอ้มันดอกจะพี่ฆ่าไม่ได้ละโอ้ยถ้าผมมันไม่ดอกจะพี่ผมฆ่าได้เยอะแล้วเนี่ย เยอะมาก เห็นป่ะพี่มาเต็มเลย
โอ้โหสู้ไม่ไหวว่ะ
teleport มันมา teleport
ไม่รู้จะเอาฮิวไปสู้อะไรกับมัน <laughs> teleport พังยังเมื่อกี้
พังแล้วพี่
เออ
พังแล้ว
ที่จริงฝั่งมันไม่ไม่ต้องเอา teleport ไปก็ได้มั้ง
อุ้ยแต่มันมาเยอะมากเลย เห็นไหมพี่ไม่แกะ
มันบุกกันเร็วเนาะเอามา มันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนเราเลยรอบที่แล้วอะ <laughs> มา
อย่างน้อยตอนนี้พี่มีกิน
เอา armor ก่อนเอา armor ก่อน
อุ้ย
ระวังระวังระวังตัววินตันมันก็โหดเหมือนกันนะ มันเล่นเป็นอ่ะมัน
โอ้ วินตันฮิวตาย อุ้ยวินตันมาแล้วโอ้โหมัน ปา
หนีก่อนหนีก่อนเฮ้ยซิมิต้าซิมิต้า
อุ้ยซิม โอเคผมฆ่าลูซิโอละ
ฆ่ายังฆ่ายัง
ฆ่าแล้วพี่โอเคซิมยังโอ้ยซิม
เฮ้ยระวังข้างหลังข้างหลังวินสตันวินสตันข้างหลัง
ซิม โอ้ย
เฮ้ยหลบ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 
พี่หนี
เกนจิข้างหลังเกนจิข้างหลัง
โอเค
โอ้ยเพื่อนเราจะตายจะโอ้ย
โอ้ยพี่พี่ไปก่อนเลย
โอ้ยไม่จะช่วยยังไงอะจริงๆ
โอ้ โอเคค่ะ
โอ้ยหลบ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 
อ่า พี่กลับมาที่ผมหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึง วินสตันเราจะตายแล้วอ่ะ
ทีมเราโอ้โหทีมเราอย่างนี้เลยเหรอทีมเรา
ระวังระวัง นั่นแหละ
โอ้
โอ้ยมันบุกเร็วเหมือนกันนะเหมือนมันแก้แค้นเราหรือเปล่า
อืม ใช่โอ้โห
หลบมาหลบมา
จะได้ตีแล้วเขาอ่ะ
เฮ้ยมัน
เฮ้ยได้ยินเสียง
teleport ปะ
teleport พี่ teleport ใช่ครับ
ดันรถกลับ teleport อยู่ไหนวะ
teleport ไม่รู้ผมตอนนี้
โอ้มันอยู่กันเต็มเลยอ่ะ เอาอีกแล้ว
โอ้โหโชคดียังไม่ได้เปิดติ รอ อีกแล้วเอ้า
วินตันมาเล่นพี่ก่อนเลยอ่ะ
โอ้โห เปิดเลยเปิดเลย
All over me. Mercy in Bereitschaft.
เอาเลยเอาเลยพี่ยิงไว้อยู่ ไปไปไป
โอ้ไม่ได้ ดูโจจะตายแล้ว
โอ้โหมันมั่วมากเลยเดี๋ยวไปเก็บนี้ก่อน
อ้าว โอ้ได้อยู่นะพี่ได้อยู่
ได้อยู่วินตันเราแบบสายโหดมากเลยอ่ะคือไม่กะให้เราฮิวเลย <laughs> กะจะแบบเก็บฮิวเองเดี๋ยวเฮ้ย ตรงเหมยอะตรงเหมยอะตรงเหมยมีตัวหนึ่งเฮ้ยมาเต็มเลย
เฮ้ยพี่พี่ตรงนี้ โอ้ยมันเปิดไอ้ท็อต โอเคข้างนี้แล้วพี่โอ้ยนี่พี่ teleport ข้างบน
เฮ้ยเฮ้ยซิมิต้าโอ้โหย
โอ้ teleport teleport มาเต็มเลย
อยู่ข้างบนเต็มเลยอ่ะ เป็นดงอ่ะเป็นเป็นรังแมงมุมอ่ะ teleport อยู่ด้านบนนะ
ใช่พี่
I must go where I'm needed.
teleport น่าจะหมดแล้วนะ
ตายพังไปแล้วเหรอ
ใช่ไม่มันหมดใช้หมด
อ๋อ
คือมันไฮนูนสักตัว โอ้วิตันนี่มันก็โหดนะ
วินตันมันก็โกเอ้ยมันก็โหดก็โกงว่ะ ไปไปไปทีมเราอ่ะ เออมาฮิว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 
Let's get you back out there.
บุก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  ตายเป็นตาย เดี๋ยวชุบให้ ถ้าตายหลายตัวนะ
เจจีไหนวะ
อย่าขึ้นไปข้างบนนะพี่เห็นมันมีซิมิต้าอยู่
จีเจจี ไอ้เจจีเหรอ พี่ตาย ละ
I'm taking care of you.
ตายโหลิงทีมเราอ่ะ
เฮ้ยซิมิต้าซิมิต้า
โอ้ตาย
พี่ตายละ วินตันเราแบบชอบไปไกลเนาะ มามามา
โอ้ยมีป้องข้างบน
Did someone call for a witch?
สามนาทีอาจจะยื้อยังไงวะ
วินตันนี่แบบปลุกอย่างเดียวเลย
วินตันบุกเกิน
ไปครับ ใช่
ไม่รู้จะไปช่วยยังไงอ่ะช่วยไปเราก็ตายถูกปะ
Ich bin da.
ใช่พี่
เฮ้ยระวังระวัง
โอ้ยเยอะมากเยอะมาก
กลับมากลับมา
พี่พี่ผม
I'm on fire.
นั่นแหละ
อุ้ย
กลับมาก่อนกลับมากลับมา
โอ้บุกบุกยันหน้าฐานอ่ะ
โอ้โหพี่โดนเกนจิอยู่ข้างหลังเกนจิอยู่ข้างหลังระวัง อุ้ยเหมยเหมยแม่งน่าทำหน้าที่โคตรดีเลยอ่ะมันมันกักเกนจิเอาไว้อ่ะ
โอเคข้าม
โคตรเจ๋งอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยพี่
ระวังซิมิต้านะ
ใช่ไหมพี่
อุ้ยทีมเราตายกันละนาวเลย
เอาใหม่โอ้แม็กกี้บน
เลือดแบบโหยแบบต่างๆมาก
วินตันมันจะโหดไปไหน
<laughs> วิลินตันเราก็โหดเหมือนกันนะ
เอา
แบบหนึ่งหนึ่งสู้ๆกันเดี๋ยวได้เฮ้ยเพื่อนก่อน
My healing spell is upon you.
กลับมากลับมากลับมา
ยันหน้าฐาน
จัดการจัดการอีสานอีสาน
โอ้พี่ดี
มา
โดนไหมสักตัว
วินตันเราแบบไม่ไม่หวังฮิวจากเมอร์ซี่เลยอะ <laughs> คือแบบไปเก็บยาดีกว่าอะไรเงี้ยเร็วกว่า
นี่น่าจะดี ไม่ต่อ
เฮ้ยเกนจิด้านหลังเกนจิด้านหลังเกนจิด้านหลัง
วัวมันเปิด
Someone call for a witch?
เล่น ไอ้นามันหัว
เอาเลยเลยเลย
โอเค
ฆ่ามันฆ่ามัน
เฮ้ย มันเปิดชิวพี่ชิวรู้เปล่าวะ teleport ใช่พี่
หนึ่งพี่อยู่ให้
ชิวหรือ teleport อะ
ดูวินสตันก่อน มา teleport หรือชิล
มันเปิดชิวเฮ้ยมันเปิด
เฮ้ยโซเยด้านหลังโซเยด้านหลัง
teleport เอ้ยชิวชิวพี่
มามา
ชิวอยู่บน เออชิวชิว
ฆ่าทำลายชิลก่อนไหม อยู่ตรงไหนอะ
ใช่พี่ทำไมชิวก่อน
มีป้อมอยู่หรือเปล่า
บนน่าจะบนอะได้ยินเสียงไหมพี่บนบน
โอ้ยพี่โดนยิงหลับว่ะ
อืม ไม่
ตายแน่กูโอ้ย
พี่ไม่
ตาย
โอ้โห โอ้โห ไม่ใช่แล้วพี่แหละที่กลัว
โอ้ยแบบ
ชิวอะ ชิวต้องหาชิว
Witches don't die that easily.
ชิวอยู่บนอยู่บนอยู่บ้านบน
ไปหาเลยไปหาเลยตอนนี้ทีมเราตายหมดแล้วเหลือแค่
โอ้นี่
นนท์คนเดียวอ่ะ
อยู่ด้านบน ผมตาย
มันดันรถมาถึงหน้าบ้านเราแล้ว
ไปแล้วครับ
โอ้ยมันมากตอนนี้
ผมผมได้ติดแล้วพี่
โอ้ยตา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 ย
เดี๋ยวพี่สู้ไม่ได้เลยนะครับ
โอ้ยพี่โดน เร็วมาช่วยเพื่อนเร็วๆอย่าเพิ่งตายกันนะ เฮ้ยตายตอนพี่มานะ ยังไม่ได้ชุบเลยเนี่ย โอ้ยตายตายตายทีมเรา
ไม่ได้
โอ้ย
โอ้โห
ระวังโดนดูดมามาละมาละ
โอ้โห
เอ้ยจัดการเลยจัดการเลยจัดการเลย
โอเค
ข้างหลังข้างหลังเกนจิข้างหลังเกนจิ
โอ้มันได้ชิวอ่ะพี่ ผมไปวางชิวนะ
ข้างหลังเกนจิ
ผมไปวางชิวนะพี่ดูนะ
วางชิวเหรอ
I'm taking care.
ใช่พี่
เก็บได้เร็วมากอะเอาตรง
ชิว
โอ้ยพี่โดนว่ะ ระวัง
ไม่วางชิวก็
Reaper อะ Reaper มันกระโดดไปกระโดดมาเว้ย ไม่ตายสักทีอะ Reaper
ชิวทางอะไร
Head.
ยัง
โอ้ยไม่ได้ชุบใครเลย
เฮ้ยผมอยู่เห็นหรอกคนเดียวผมอยู่เห็นหรอกคนเดียว มันไม่เห็นผมด้วยนะ
มาเลยมาเลย
อืมไม่นะ โคตรชุลมุนอะตอนนี้ โอ้โหไม่รอด
มาเลย
ไม่
โอ้โหแม่ง โซเยอร์แบบ
เฮ้ยผมแอบอยู่ผมแอบอยู่
ระวังรถระวังรถ
ได้ได้พี่ผมอยู่ตรงรถเนี่ยคน
เออสู้สู้สู้
ที่มัน
เฮ้ยเป็น
Speedy recovery.
ผมกำลังกระโดดไปมา
เฮ้ยพี่ไม่มีพี่ไม่มีชุบแล้วอ่ะพี่แพ้แล้ว <laughs> พี่เพิ่งชุบไปโอ้โหขี้แตกโอ
ไม่เป็น้ไร
ย
พี่ชนะ
แต่เราทำได้ดีมากอ่ะเนาะ เรายื้อสุดชีวิตแล้วอ่ะ
ไม่พี่ชิวอะ ถ้าชิวไม่มีก็
เหนื่อยวะ แต่มันอยู่
มองไม่เห็น
ต้องสุดท้ายไหม
ตัว ดูหายเจอ
ตอนไหนวะเอาตอนแรกๆเลยเหรอ ดูดิ
อ้าวตอนแรกๆเลยอ่ะ
ทีมเราคืออะไร <laughs> เมื่อกี้เห็นปะ
สี่ ห้าสี่
พี่โดนพี่โดนโอ้โหตายตาย
ไปไม่ทัน
เออ โอ้ยตาย
สี่
เอาโหวตให้เมอร์ซี่แหละฮิวตั้งนาน ฮิวไม่รู้จะฮิวยังไง <laughs> โอเคคุณผู้ชมถ้าชอบยะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ยะด้วยนะแล้วก็กดถูกใจเพจให้ยะด้วยแล้วแชร์ด้วยนะอย่าลืมไปแล้วเพื่อนๆบ๊ายบายนนท์บ๊ายบายเพื่อนหน่อยเร็ว
ดิ่งด้วยกระดิ่งด้วย
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบายครับ
โอเค
บ๊ายบาย